อยากให้ทุกคนมาลองเหยื่อของน้าแดง
อยู่แล้ว นกแสก
ราคาไม่แพงและคุณภาพดี มีเยอะแยะมากมาย ให้เลือกหลากหลายสีที่นี่ของดีการันตีจากผู้ใช้จริง เหยื่อของน้าแดงค่ายกบกระโดดเพชรบุรี ชื่อนี้มีแต่ของดี ราคาถูกใจมาจัดไปกันเลยนะ อุปกรณ์ตกปลา ทางเรามีครบวงจร กบยางกบไม้ครบครัน ที่สุดของความมันค่ายกบกระโดดเพชรบุรี
อยู่แล้ว นี่ นกแสก นะ นี่นะนะนกแสก นะโอ้โห กัดอย่างนี้นะ ปุ๊บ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 นี่ครับนะนะ นานาดูนกแสกนะครับนานาปลากัดแล้วเป็นอย่างนี้นะครับเบ็ดพริก นะครับนานาฝากผลงานได้เลยนะครับ นะกับหมายลุยแหนนะครับนานานี่เบ็ดพริกสบายๆ นะมีตัวเป็นโดนครับสำหรับกบยางรุ่นนกแสกนะครับ อ่านี่นานาดูหมายอย่างเงี้ยเคาะมาสบายๆเลยนะครับนานาก็ฝากผลงานด้วยนะครับกับกบยางนกแสกนะครับนานานี่ นะเอา ฝากผลงานถ่ายรูปด้วยครับ